อันนี้เป็นไทย ไทยมงคลไทยครับ
เออคุณน่ะ ใช่อ่ะเอียงก่อน
คุณยายเขามาแล้วคือแล้วรถ เราบอกว่าเรา
บอกแล้วว่าแห้งๆเนี่ย
อืม เยี่ยวฝนตกเลย ขึ้นไปหันจัก สองสามคน ไปอยู่น้ำเราหันอยู่เรา เออ ยังคนนึงเว้ยคุณก็หลวงว่ะ
เอาแล้วก็มาแล้วบอกแล้ว
ฮะ เราบอกแล้ววะ
เอออยู่ใส่เรานี่
บ่ได้มัวยากละ
เราอยู่อยู่นาเราอยู่สวน
อ๋อ เอาเอาคุณยายเอาเชิญ
ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก
อุ้มบ่นี่ นั่งไหววะ
เฮียเอา
เคลียร์ได้วะเคลียร์ได้วะเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฮีย
เอา
บอกคือเรื่องเงินนะ
พูดแล้วขึ้นไปที่ประตูพูดแล้ว
มันนั่งจังไหน
เอาไป คุณยายเขาตรวจเบิ้ง ไอ้คุณยายเขาตรวจเบิ้ง เออเชิญขึ้นทางเงินเด้อ
ท้าบักเบ่ง
เป็นจังไหน เออ นั่งฟังอยู่ว่าติ
เราลืมเราลืมเฮ็ดไหมทันมานี่
ใส่เราหน้ากระตา ก็เอาจากกระตาเลย บอกอันบักเบงที่อันให้เฮ็ดเลย
นี่นี่ บักเบ่งก็บอก
บ่มีบ่มีอย่าบอก
นี่บักเบ่งนะ
เอาดอกไม้เสียบข้างบ่าย เสียบข้างบ่าย
เอานี่นี่บักเบ่งนะเอาเสียบเลย บักเบ่ง
ทดสอบวะ หนึ่งสอง
เอาขึ้นไปน้ำพัน
ทดสอบเสียงก่อน
บ่
อ้าวอดเอาสะก่อนเด้อเออเอาเลิกเอายามก่อนเลิกดียามดีคือหกโมงเก้านาที เออหกโมงเก้านาทีแล้วเขาก็ตั้งไฟ
อันนี้ค่ะนั่นเด้ต้นบักเบงลูกปูนนั่นเด้เยอะ
อ่าเวียนรอบ สามรอบ เออแล้วเขาก็จังค่อยขึ้น
อันนั้นเด้ อันนั้นเด้
อันนี้ใส่บ่เอื้อมเอาไว้นี่
เออให้คุณยายเขามาแต่งเออแต่งให้เอาคำเอาคูณ
เยอะเอาไปนะ
ให้สร้างแอด เออสร้างครอบครัว เออมีเรื่อง มีเรื่อง เออ
เยอะ
เนี่ย
มีเอ่อสักการะบูชามื้อนี้ก็มีต้นกล้วยอ้อยซอยปีแล้วก็มี
อันนั้นไม่ใช่สำหรับ อันเด็กกับเจ้าของเขาแหละจ้าเด็กที่จับนะแต่พอจับแล้วก็
เอ่อต้นยอ เอ่อมีต้นยอแล้วก็มีต้นคูน
อันนี้แล้วก็ ต่อมากระจับอันนี้แล้วก็โมกก็เก็บไปนั่น
แล้วก็มีต้นหนุนมีต้นยม
ผู้หักก็หักตัว
เอ่อมาสักการะบูชาเจ้าที่เจ้าอ่าภูมิมื้อนี้น่ะ
เนี่ยกับใส่รถเอาเอา
ก็คงจะ
ได้แล้วแหละ
เอ่อเตรียมพร้อม
อืมเอาแอดมาพายเอานี่แอด
ห้าสิบเก้าก็ได้ ห้าสิบเก้าก็ได้บ่เป็นหยัง
นั่นบอกเขียนซื่อๆดอก
เออ เอา
จับแม่ตาจับไปเพื่อจับมาได้
เออเรื่องเวลานั่น เออ เอาเฮาก็สิเอาห้าสิบเก้าแล้วก็ช่วงเฮาสิรอบสามรอบก็พอดีละเป็นหกโมงเก้านาทีคือเก่าก็ลงโต
ปุ๊บเดี๋ยวนะก็บอกปุ๊บมาไว้นะจ๊ะนะ
โอ้ดิปุ๊บเนาะ
คุณพี่แสง
อยู่ข้างบ้านอ้อย ได้เจอละอัน
ไป
บ่มีกระยางลูกบ่มีกระยาง เอาคุณ
แม่บอกว่าถามว่าใส่รถไปแล้ว
ไปแล้วก็คุณตาคุณใจ เออเป็นพ่อเป็นแม่ เออ พ่อแม่หาไปก่อนว่า
เฮ็ดแบบนี้นาน
เออเอาเอาคุณยาย อ่าคุณยายทั้งกาฬสินธุ์ไป คุณยายนี่จักสองสามคน
เอาผู้เฒ่ามาเอาเบาๆก่อนนี่นะ ได้แล้วได้แล้วไปเลิกแล้วว่ะ สอบเขา เอามาสอบเขา
ไปนั่งเป็นหมู่คุณยาย
เอาแม่
เออมีสามคนคุณยายของคุณยาย
เออ ไปออกก่อน
เออ
เอาตา ที่แล้วบอก
พร้อมแล้ว
อันนี้ได้ใส่หนัง
อ๋อยังดีดิยังดีดิครับไปนี่ดิพ่อประธานไปก่อน พ่อประธานไปก่อน เอาได้เลิกดีย้ำดีเลยเด้อ เออ ขึ้นบ้านไม่ใส่ยาเตรียมมานี่นะ โอ้ย มาเด้อมาเด้อ
เปลี่ยนพอดีไปเลยเว้ย
เขามีน้ำรองคอ
อยากขึ้นอยากขึ้นบ้าน
บ่มี
ยอดในสต๊อกหาบขนาด
แม่อยู่นั่นแหละแม่เจ้าว่าที่บ้านย้ายครบแล้ว
มาครับมามามาครับ
อืม
ปลาไม่ซักเลยนะ
ไปแบบว่าถ่ากันเลยตัวนี้
พูดอะเพิ่นสินอกรอบแล้ว
โอ้อันนี้มันเป็น
ได้รอบหนึ่งเลยเด้อได้รอบหนึ่งแล้ว
มาหมดแล้วเหรอโอ้โหยังหมดอันนี้กันด้วย
เป็นได้ยังเอาบันไดเอ่อบ้านของมาให้ตั้งไว้
โอ้ยบ่มีเบียร์บ่มีเหล้าอะไรเลยยังก็ดี
ฮอดปีนี้มาบ่คือเก่าเลย
ตั้งอยู่ครับ
ไปกระทำผู้สูงทรง รอบที่สองรอบที่สามคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ
จะพูดยังว่างเลยครับดอกหูเนาะดอกหู
ครับใครเป็นนี่ขอทากันเลย
โอ้
ใช่ถ้าฟังมันใหญ่เบา
มาอย่างไม่อย่างนี้มี
ครบดีว่ะอ่ะยืนซะก่อนบัดนี้ ยืนนิ่งๆซะก่อนมาหอดแล้วยืนนิ่งๆซะก่อน
เอาเจ้าของเข้าไปผู้ที่ขึ้นไปเตรียมตัวโอ้น้องเพิ่น
มาไปมาอยู่
ไปยังอีกสามแล้วคนเดียว
โอ้
แล้วแล้ว
เลยหลงนับหลงตีดิน
วันนี้
ผู้เจ้าของบ้านน่ะ
เมื่อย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 
ให้เราอุ้มโคกกับอุ้มอุ้มเตาให้เรา
แม่นว่าสิไล่สดคืออยู่ซื่อๆอยู่
เอ้าบ่มีหนังไงไล่สดได้นี่แหมเอา
กำลังว่าคืออยู่ซื่อๆซั่นดอก
แจ้งตาเจ้าอ่ะ
เอากันท่อนกันแล้ววะเออเอามาท่อนมาโฮมแล้วบัดนี้นะให้ถามก่อนบอกคุณยายคุณยายไหมถามก่อนนะ
ถามก่อนยายถามก่อนแต่ว่าถึงมีความเล่าอีกเนาะ
เอาแล้ว
มาแต่ตายหลายหลายคนแทนนะ
โอ้ผู้ขานี่ก็มาแต่ไก่อยู่มาแต่เมืองมันคำทองพุ่นละว่าอยากมาจองสถานที่อยู่แถวแถวๆนี้ละที่ว่าจังไดเนาะ
บอกว่าจังไหนแล้วได้หนังมาแล้วจังเลยมาอยู่ดนนะ
เออทั้งเจ้าที่เจ้าทานทั้งนี้อยากได้อันใดแด้ก็เตรียมมาพ่อพร้อมอยู่
ได้เบิดแล้ว
ได้เบิดทุกอย่างอยู่
ข้าวสารต้นไก่ได้มาบ่
ได้มา
ใบไผ่ต้นสร้างก็ได้มาบ่
ได้มาได้มาเบิดทุกอย่าง
ป่าย่างต้นแมวได้มาบ่
ได้มา
ข่อยหญิงข่อยตายได้มาหลายบ่
โอ้ได้หลายพูดละ เออหลาย ได้หลายเป็นโกดพุละ
จะพูดกี่ข้านเยอะ
เออไม่แต่ลำลำรวยรวยน้องมาถูกมาลานกะ ขอเชิญขึ้นมาโลดใจโยสามเตือสาแล้วก็
เออ โอ้เพิ่นอนุญาตให้ขึ้นแล้วบัดนี้นะ
ได้
เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นน่ะเอาไสโย
ไชโย ไชโย ไชโย
เอาแอดมาที่บัดนี้
เออมีเยอะว่า
คนคนเป็นล้านก็บ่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 เสียงดังเนาะ
เออเอาเอาเอา เดี๋ยว เอาแอดนี่ละเป็นหัวหน้าครอบครัว ยืน ยืนอยู่นี้แล้วนางอันนั้นลงเอาตัวนี้วางลง และกราบสามครั้ง พี่เอาอันนั้นห้องพี่หัวเข่าห้องพี่ เออนั่นล่ะกราบสามครั้ง
พอพอกิ๊กออกมาตั้งมาใส่ดิ
เออพระประธาน
อันบักเบ่งอันนั้นน่ะบักเบ่ง
เบ่งน้อยบักเบ่งน้อย
เนี่ยเนี่ยแรงเลยนักแม่อ้อยไปบอก
พระเอาขึ้นไปแม่
ลง หนึ่งสอง อ่ะยืนขึ้นบัดนี้ ยืนขึ้นว่าได้ทำพาทำพิธี อ่ะ ว่านะโมสามจบ
ขึ้นไปก้อนรถพระน่ะ โจ้ขึ้นไปก้อนรถพระน่ะ เอาขึ้นไปก้อนรถ
อ่ะเหยียบ เหยียบคันหนึ่งเงินหมื่นแลนมาห้อง เอาเหยียบคันสองเงินแสนแลนมาเข้า เหยียบคันสามสร้างมาเต้าแลนมาโฮม เหยียบคันสี่ท่าสีท่าสาแลนมาซอย เหยียบคันห้าเก็บป่วยไข่เฮือนนี่บ่มี เหยียบคันหกให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกด เหยียบคันเจ็ดได้พ้นโทษพ้นธนา เหยียบคันแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ เหยียบคันเก้าให้เงินเข้ามือละแสนสาธุสาธุสาธุ อ่ะคุณอ่ะไซโยให้พระแด
ไชโย ไชโย ไชโย
เออสิละคำคูณมาคำมาคูณเด้อบัดนี้ เอาเอาพระประธานขึ้นก่อน เออเอาไปหาคุณยายเขาสิเออนั่นล่ะเอาไป เออเอาพระประธานไปคุณก่อนแล้ววันนี้จังไฟเออพระประธานไปเอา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 เจ้าพระประธานไปแอด แล้วอันนี้เอามาเข้าห้อง เออใส่ห้องนอนนะ
ได้เอาหัวขึ้นไปว่าไม่ได้กิน
ห้องนอนอยู่ตรงไหน ห้องนอนเอามาพี่ ห้องนอนเอามาพี่ ท่านอยู่ที่ห้องนอนนะมาพากันเก็บมาเด้อเก็บมาห้องนอน
อันนี้เอาเข้าห้องครัวมาดิ
เออเอาอันนี้นะอันนี้ไม่นะไว้นะ แต่พายไว้ดีๆ พายไว้พายไว้ดี
เอาน้ำเหนียวไว้ทางไหนเนาะบ้านนี้เนาะ เนาะ นี่แหละเนาะ
ๆ
ได้ดีๆนะ
เอาไปได้ดีตัว พวกเขาจะว่าไปขั้วจะใช้ขั้ว
เอามาต่อ
นี่นะ
เอาไว้ในนี่เอาไว้ง่ายเอา
เออ
อันนี้เอาไปนู่นก่อน
ไม่ใส่ครัวเครื่องครัวข้างหน้าไปตั้งในครัว
เครื่องครัวไปครัวว่ะ เออมามามา
นะ ครัวป่ะ
โอ้ย
อาจารย์เจอแล้ว
หันไปทางพี่ มันหันหัวไปทางพี่
ทางทิศตะวันออกนี่แหละ
เออทางทิศตะวันออก
มันใจจริงเป็นยังพวกเกี่ยวพวกเรื่องของห้องอันนั้น
อ๋อ เอาเอาไปออกไป
หันไปทางหันไปทางหลัง
เอาที่บอกเอาเอาไปทางที่ ฮะ เออดี เออพ่อว่าไปทางนี้
ทางนี้
เอาแค่นั้นละเอาของสองบาทขอบคุณครับขอสามบาทนะ
เอาก็ได้ไปหาหมองพัดลมดูนี่บ่
มีมี
พร้อมเด้
ในน้ำในน้ำในน้ำ
บอกให้หัววัน
เออจังใส่ก็ได้เสาก็ได้ใส่ก็ได้ เออ
สามบาท
ตอกบาทหนึ่งให้ได้ข้องเก้ากำ ตอกบาทสองให้ได้ค้ำเก้าหมื่น ตอกบาทสามให้เขาลานหมื่นมาเยีย ตอกบาทสี่ให้ได้เมียสาวงามมานอนข้างคาง ตอกบาทห้าให้ได้สร้างมาเทียมโฮม ตอกบาทหกให้ได้ซ้ายโถงมานอนเฝ้าเล่า ตอกบาทเจ็ดให้ได้ผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮือน
นอนว่าพวกมี
โอมอุอะมุมามุมา มหามุนมังสวาหงตอกแล้วให้เอา ธงหอยไว้ ตอกวางไว้ขนาดเอาหอยไว้ลูกทำมัน
เอาไว้ไปที่ละ
เอาไว้ไว้ลุมหันเอาวางไว้ลุมหันหอยนะนั่นละ
เอาวางไว้ดู
ดีก็คงเออว่าคงหอยไปแล้ว เออแล้วเรียบร้อยแล้วก็มานอน
ผมผ่าพ่อ
เออนี่มานอนเอาผ้าห่มออกมา ผู้หนึ่งก็นอนสาดผู้หนึ่งก็นอนเสื้อเสื้อแบบนี้เอา
เมียเมียนอนสา
นอนเดี๋ยวผมพาให้เออแล้วก็
ผัวนอนเสื้อ
พาขันไก่
อันเสื้อหันตู้ตู้แล้วมีได้ไหมเออเมียลงทางนั้นเมียลงทางนี้ขันไก่ที่ใส่วันนี้
เออเออนั่นแหละ เออเอา
บ่ได้เป็นไก่ให้ยายวีเป็นไก่
ขันไก่ ยายวีก็เป็นไก่ตัวกับยายฟองน่ะ
เออ เออ ยายวีกับยายฟองกับเป็นไก่
เออนอน เออพักกันนอนพักกันนอนนอนหลับตา
ไก่ก็ต้องเป็นผู้ชายที่นอนขันตัว
ดีๆแล้วเออนอนนอนแล้วก็ห่มห่ม
ผมผ่า เอาโฮมพา
พกหน้าพกตาไว้แล้วห่มยามนอนไว้เออยามนอนก็ยังสั้นแหละ
เออ ออกมาเลยแม่ผู้สินอน
เออยามนอนแต่ผู้ใดสินอนแล้วก็มานอน
เออ เขาที่นอนแล้วแม่นบ่
มานอนกันแม่
เออมานอน
นอนนอนหลับแล้วออกมาออกมา
เออพอสมมาสมควรแล้วจังซี่ก็
ไปไกลไกลออกไปนอก
เออเออสมมาสมควรแล้วก็เฮาออกมาบัดนี้
ออกมาแม่น
นอน
เออ
บ่บัดนี้
โดดได้ไกลขันจะไปค่อยตื่น
ให้ได้เงินเพิ่นนอน ให้ได้เงินเพิ่นนอน ออกมาเบิดแล้วก็มาฟังไก่ขันเออไก่ขันแล้วก็จังค่อยตื่น
ใกล้กันจะค่อยตื่นบ่ ปิดประตูอยู่บ่
บ่เอา
บ่
ไก่ขันไม่ใช่ไก่น่ะ
ไก่บัดนี้สิขันมาขันแม่
นั่นไหม
ขันประตูนี้เลย
อืม
ตบปีกตบปีก
ผู้ใดเป็นไก่เอา
ขันไก่ตากล้องน่ะตากล้องน่ะ
<laughs> มาแม่มาแม่นี่นะมาขันแม่ไก่แม่
เอาไหมครูบา เร็ว
ไม่เอ้ยมาขันไก่มาขัน
เอาครูบาขันขันไก่เด้อ
<laughs> กูได้ขันก็ได้นี่นะเอาไหมเอาขันไก่เออ
ไก่ผูเนาะ
ไก่ผูไก่ผู
โอกอีโอกโอก
เออไก่พูละ เออสันตัวขันสามเทือ
โอกอีโอกโอ
เอ
เอ
ก
อ
อ
โอกอีโอกโอก
เออ
จังสั้นตัว พัดไก่ขันแล้วก็ได้เลือกดีย้ำดีแล้วก็พักกันลุกเด้อ
อืม
ลุกมาฮอดแล้วก็ดังไฟหนึ่งเขาใส่บาตรทุกมื้อสันตัว เอามานี่ก็ลุกได้
ได้เลขบ่นอนหลับไป
เออ เออนอนหลับฝันไปได้ตัวดีบ่
ว่า อืม
เออได้ตัวดีก็ยังมามาซึม
ได้ได้บ่ได้บ่ได้บ่
ซึมคนแรกก็ต้องซึมให้ปูเด้อ
เออเออ
เออเอาแล้วแล้ววันนี้นะพิธีก็ได้นะ เออแล้ววันนี้ อ้าวหลังจากนั้นก็ อ่าทางพลสเพิ่นก็เตรียมอ่า
เออมา
ใส่บาตรเด้อเออเตรียมใส่บาตร เออแล้วเลยเด้ ตื่นแล้วนอนแล้วตื่นแล้วเออนั่นละเอาหีดเอาคล้องไว้
เขาหาน้ำมาใส่บาตรยังตัวเขาก็ได้
เออ เออผู้อ่าเป็นพ่อเป็นแม่ห้องกะสุขุสุขคนเด้อหลังจากนี้แล้วก็ เจ้าข้าใส่บาตรเอ่อตักบาตรหยาดน้ำวันนี้ล่ะ เออ ทำส่วนบุญส่วนกุศล เออเตรียมใส่บาตรโลดเตรียมโต๊ะเก้าอี้อันใดก็ให้เออพร้อม เออพระคุณเจ้าเขาอาองค์ เออ
เออตอนนั้น บ่บ่บ่เอาไปเดี๋ยวสินับมาทีหลังมันค่อยบ่เออ แม่นแม่น เอ๊ะ เออ ว่าคือตั้งได้ดีแต่ว่าตั้งตัวมูเลย อยู่กัน
กูไปเอาคือแน่นอนเดี๋ยวดิ
เออแน่นอนแน่นอน
กูไปเอาคือได้เหรอ
โอ้แต่เว้นหุ่นพอดีนะ เออพอดีมันมีแสงอะ
ไม่ วัน อยู่หลังบ้านกับมึง
อย่าง
อะไรบอก
อยู่หลังบ้าน
ไอ้อยู่ห้องก่อน
มีดอกไม้อะไรเนี่ย เออพากันพากันเอาดอกไม้มาดอกไม้มาใส่ ดอกไม้งามๆดอกไม้สด
เขาลงไปลงไป